Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆเอาหัวครูแอมอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะอ่ะเรามาเข้าบทเรียนกันเลยอ่ะมาทวนคำศัพท์ก่อนเลยอย่างแรกคำแรกอ่านว่าอะไรคะเด็กๆอ่านว่า doll doll แปลว่า ตุ๊กตานะคะ ต่อไปค่ะชิกะชะปูนปูนคือ train train แปลว่า รถไฟนะคะ ต่อไปค่ะ ลูกบอลภาษาอังกฤษอะไร ball ball แปลว่าลูกบอลนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาทวนประโยคคำถามและประโยคคำตอบเนาะ อย่างแรกเป็นประโยคคำถามเนาะ What is your name แปลว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองนะคะ ใช้เพื่อถามชื่อและนำตัวเองเนาะ What แปลว่าอะไรคะ อะไรเนาะ is ล่ะลูก is แปลว่าเป็นอยู่ คือ your อะคะ your แปลว่า ของคุณ name ล่ะ name แปลว่าชื่อนะคะ อ่า ต่อไปไปทวนประโยคคำถาม นี่คำตอบเนาะคำตอบมีสองแบบนะคะ แบบแรกคือ my name is ตามด้วยชื่อ และแบบที่สอง I am หรือ I'm ตามด้วยชื่อนะคะอ่ะ my แปลว่าอะไรคะ เด็กๆ my แปลว่า ฉันเนาะ ต่อไปค่ะ name ล่ะ name แปลว่า ชื่อนะคะ is ล่ะลูก is แปลว่าอะไร is แปลว่า เป็นอยู่ คือ I am หรือ I'm แปลว่า ฉันชื่อหรือฉันนั่นเองนะคะ เวลาตอบตอบได้สองแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม ใช่เนาะะต่อไปค่ะเด็กๆอ่านหนังสือ English Student Book ขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้า สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ครูมีเพลงมาฝากด้วยเนาะ เป็น Song Chest นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ฟังแล้วก็ร้องไปพร้อมกันเนาะ เราจะฟังก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ร้องไปหนึ่งรอบแล้วกับสองรอบนะคะอ่ะเพลงนี้ชื่อว่า The Hello Song นะคะ อันนี้เป็นเนื้อเพลงเนาะเด็กๆอ่ะแล้วครูเปิดให้ฟังนะคะหนึ่งรอบแล้วเรามาร้องพร้อมกันหนึ่งรอบเนาะ
Track five. Song Chest. Page seventeen. L. Listen and sing along. The Hello Song.
เตรียมตัวร้องนะคะ เตรียมตัวฟังก่อนเนาะ
Hi, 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 hello, hello. What's your name? My name is Max. What's your name? My name is Ann. Hi, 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 hello, hello.
เด็กๆพอได้ไหม อ่า เดี๋ยวรอบนี้เรามาร้องพร้อมกันนะคะ อ้าว
Track five. Song Chest. Page seventeen. L. Listen and sing along. The Hello Song.
พร้อมกันค่ะเด็กๆ
Hi, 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 hello, Hello. What's your name? My name is Max. What's your name? My name is Ann. Hi, hi, hi. Hello, hello.
เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดเลยเด็กๆอ่า เราไปฝึกร้องกันนะคะที่บ้านเนาะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูมาอธิบายให้ฟังเนาะ Hi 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 hello hello hi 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 แปลว่าสวัสดี hello ก็สวัสดี แต่ hello จะใช้กับคนที่อายุมากกว่าเรา คนที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่เราเพิ่งรู้จัก แต่ hi ใช้กับคนที่สนิทกันหรือรุ่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ What's your name แปลว่าอะไรคะเด็กๆแปลว่าคุณชื่ออะไรนะคะ My name is Max ฉันชื่อ Max นั่นเองนะคะ What's your name เหมือนเดิมเจออีกแล้ว What's your name แปลว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองนะคะ My name is Ann Ann ฉันชื่อ Ann นั่นเอง Hi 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 hello hello เหมือนเดิมเนาะ สวัสดี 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 สวัสดีนะคะ Hello ใช้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนที่เพิ่งรู้จัก Hi ใช้กับคนที่เราสนิทแล้วหรือรุ่นเดียวกันนะคะ อ่า ต่อไปเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นใบงานนะคะ worksheet two นะคะ เป็นใบงานที่สองเนาะคำสั่งคือ put the words in order คือให้เรียงคำให้ถูกตำแหน่งนะคะ อ่ะ ดูตัวอย่างนะ example นะคะ Q คือคำถาม what's your name A คือ my name is Jeff อันนี้คือเป็นการเรียงมาถูกต้องแล้วเนาะสองก็เหมือนกันค่ะ What's your name A I am Amy นะคะ ก็คือเราต้องเรียนให้ถูกต้องอย่างอันแรก What's your name ต้องเป็นแบบนี้ จะใช้ I am คือ I am ตามด้วยชื่อเนาะ ถ้าอันนี้เหมือนกันค่ะ What's your name เหมือนกันต้องเรียนแบบนี้นะ My name is ก็คือต้องเป็น my name is ตามด้วยชื่อแบบนี้นะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งครูทำตัวอย่างให้แล้ว เขามีคำว่า name is Eric แล้วก็ dot ก็คือจุดนะคะ แล้วก็ my ทีนี้เรามาเรียงกันค่ะ อันแรกครูเติมไปแล้วก็คือเป็น my name is Eric นะคะ ข้อหนึ่งไปละ มาดูข้อที่สองค่ะ เขามีคำว่า your what name แล้วก็ question mark นะคะ แล้วก็ is อ่ะ สังเกตดูตัวอย่างค่ะ ขึ้นต้นด้วย โอ้ย อันนี้คุณต้องขีดเส้นก่อน คุณลืมไปว่า เวลาเราใช้เราต้องขีดค่าด้วยนะคะ อ่ะ เติม what นะคะ เติม what ให้ครูแล้วก็ขีดค่าคำว่า what ในโจทย์ให้ครูเลยนะคะ what ตามด้วยอะไรคะเด็กๆ what ตามด้วย เห็นไหม is ค่ะ เติม is ให้ครูเลย is ไปแล้ว แล้วก็ขีดค่า is ให้ครูด้วย ทีนี้เหลือคำว่า your แล้วก็ name question mark อ่ะ สังเกตนะคะ ครูจะบอกเสมอนะ ครูจะบอกก่อนนะว่า คำที่อยู่ข้างหลังข้างหลังสุดจะเติมด้วย question mark หรือ dot แบบนี้ค่ะเห็นไหม question mark แล้วก็ dot เห็นไหม จะอยู่ข้างหลังสุดนะ ทีนี้สังเกตนะ เหลือ your กับ name question mark ให้เด็กสังเกตนะคะ บอกครูหน่อยสิ เราเติมอะไรก่อนเติม name question mark ก่อนได้ไหมแล้วตามด้วย your หรือ your แล้วตามด้วย name question mark คะ เติม your ก่อนนะ your แล้วก็ขีดค่า your ให้ครูด้วยนะคะ your แล้วก็ตามด้วย name question mark นะคะ แล้วก็ขีดค่าคำว่า name question mark ให้ครูด้วย อ่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ What is your name แปลว่าคุณชื่ออะไรนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ เขามีคำว่า what is her แล้วก็ name question mark her her เรายังไม่เคยเจอ her her แปลว่า เธอที่เป็นผู้หญิง เวลาเราคุยกับคนสองคนแล้วถามถึงอีกคนหนึ่งนะคะ คือบุคคลที่สามเองนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆสังเกตนะ what อยู่ข้างต้นเหมือนแรกเลย question mark หรือ dot อยู่ข้างหลัง อันนี้ครูบอกเลยอ่ะเติมอะไรก่อนคะ เติม what ก่อนค่ะ what แล้วขีดค่าคำว่า what ในโจทย์ให้ครูหน่อยนะ ต่อไปค่ะ what แล้วตามด้วยอะไร what แล้วก็ เห็นไหม what แล้วก็ is ค่ะ เติม is แล้วก็ขีดค่า is ทีนี้มันเหลือ her กับ name ทุกครั้งครูเคยสอนเนาะเป็น what's your name อันนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นได้นะคะ ทีนี้เรามีคำว่า her กับ name question mark เราเติม name question mark ก่อนได้ไหม ไม่ได้เพราะ name question mark ต้องอยู่ข้างหลังเสมอเติม her ค่ะนะคะ แล้วก็ตามแล้วก็คลิกค่า her ตามด้วย name question mark แล้วคลิกค่าให้ครูด้วยนะคะ อ่ะ เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ What is her name? What is her name แปลว่าเธอชื่ออะไรนะคะคำนี้เพราะว่า her แปลว่าเธอผู้หญิงที่เป็นบุคคลที่สามเนาะ เธอชื่ออะไรนะคะ อ่ะ ดูข้อสี่เขามีคำว่า Cara แล้วก็ dot แล้วก็ am แล้วก็ I อ่ะคุณบอกแล้วคำที่มี dot จะอยู่ข้างหลังเสมอ พิมพ์ใหญ่จะอยู่ข้างหน้าเสมออ่ะ เมื่อกี้ครูลืมอธิบายไปคำที่ขึ้นด้วยภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่จะอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะคำที่มี question mark หรือ dot แบบนี้จะอยู่ข้างหลังเสมอเนาะอ่ะ อันไหนคือพิมพ์ใหญ่คะ มีคำว่า Cara am I อ่ะ สังเกตคำว่า Cara นะ ถ้าเป็นชื่อคนนะคะ ตัวแรกจะขึ้นพิมพ์ใหญ่เสมอ เหมือนชื่อเราเนาะ เหมือนชื่อครูเหมือนกันเนาะ เติม I ก่อนค่ะเด็กๆ เติม I ก่อน แล้วก็ขีด I ให้ครูด้วย I Clara am ได้ไหม แล้วเติม I Clara am ได้ไหมคะเด็กๆ ประโยคคำตอบมี my name is กับ I am หรือ I'm ใช่ไหม อ่ะเติม I am นะคะ ขีดค่าเลยคำสุดท้ายอันสุดท้ายเลยก็เหลือ Clara ก็เติม Clara ให้ครูด้วยนะคะ ก็ dot ให้ด้วยนะคะ เด็กๆต้องใส่ dot เสมอ เพราะว่ามันเป็นประโยคจบนะคะ ข้อไหนที่ใช้ dot ก็ใช้ dot ข้อไหนที่ question mark ก็ใช้ question mark เนาะ เดี๋ยวลืมขีด Clara ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายมีคำว่า name question mark คำที่สอง is สามเป็น his his ไม่เคยจะได้ his แปลว่าของเขา เวลาคุยกับคนสองคนแล้ว พูดถึงอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายคือบุคคลที่สามนะคะ จะใช้คำว่า his นะคะ ต่อไป what คำข้างหลังเป็นพิมพ์ใหญ่เด็กๆพิมพ์ใหญ่จะอยู่ไหน อยู่ข้างหน้าเสมอ ถ้ามี question หรือ dot แบบนี้จะอยู่ข้างหลังเสมอ อ่ะ เราเติมไว้คำแรกค่ะเด็กๆ เติม what ไปก่อนค่ะ เติม what ขีดค่า what ให้ครูด้วยเนาะ ต่อไปค่ะ what อะไรดี มันเหลือสามคำ what name question is his เติม his ก่อนได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เนาะ เติม is ได้ไหมคะอืม ไม่รู้สินะ name ได้ไหมคะ เติม is ค่ะ เติม is เนาะ อ่ะ แล้วขีดค่า is ให้ครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เหลือ name กับ question name question mark กับ his เนาะ อ่ะ ครูบอกไปแล้ว อันไหนที่เธออยู่มีคำว่า question mark หรือ dot อยู่ข้างหลังเสมอ เติม his ไปเลยค่ะ แล้วก็ขีดค่า his แล้วตามด้วย name question mark นะคะ อ่ะ อ่านพร้อมกันค่ะเด็กๆ What is his name? What is his name แปลว่าเขาชื่ออะไรนั่นเอง อ่า ขีดค่าคำว่า name question ให้ครูด้วยนะคะ อ่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะวันนี้ เข้าใจไหมเอ่ย ไม่เข้าใจ ทักมาถามครูได้นะคะ อ่า Thank you for you guys to listen to me. ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะ อ่า เดี๋ยวครูทวนให้ก่อน คำศัพท์วันนี้มีสามคำจำได้ไหม doll แปลว่าตุ๊กตาชกชาปุ้นปุ้นรถไฟคือ train นะคะ ball คือลูกบอลนะคะ ประโยคคำถามถามว่า what's your name หรือ what is your name นะคะ คำตอบตัวได้สองแบบคือ my name is ตามด้วยชื่อ แล้วก็อันที่สองคือ I am หรือ I'm ตามด้วยชื่อนะคะ Thank you for the, you guys. See you later. บ๊ายบายขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ.